ถ้าคุณว่าคุณโอ้ใจหายใจคว่ำแล้วคุณต้องลองเจอกรณีของบ้านนี้ดูนะคะ นอนกันอยู่ดีๆ คุณแม่กับลูกเนี่ยนอนกันพักผ่อนอยู่ดีๆ นอนหลับอยู่บนพื้นหน้าบ้าน จู่ๆก็มีงูเลื้อยเข้ามาแบบประชิดตัวเหตุการณ์เป็นไงไปดูกันค่ะ
งูเหรอ
เนี่ยเขานอนสบายๆผึ่งลมกันอยู่กับลูกนะ จู่ๆนะเดี๋ยวนอนเดี๋ยวดูดีๆนะคะ
อุ้ยนั่นไงอยู่ที่ขาเด็กอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาแล้ว มาแล้ว งูเนี่ยเลื้อยนะคะ ข้ามไป ข้ามไปตรงจุดที่แม่นอนอยู่ เหมือนงูพยายามจะเลื้อยตรงไปอ่ะแต่ว่าไม่ผ่าน แล้วก็ไปโดนขาของคุณแม่นะคะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเลื้อยผ่านขาน้องไป
นี่นี่เนี่ยเนี่ยน้องจะตรงไปเผอิญไปโดนคุณแม่ที่นอนขวางอยู่น้องอ่ะไม่รู้สึก แล้วโดนขาคุณแม่ คุณแม่ก็เลยเริ่มเอะใจ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะจะเนี่ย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  โอ้ยคุณแม่ก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วเจอว่าเป็นงู งูก็ตกใจคุณแม่เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างตกใจ เห็นไหมงูกระโดดหนีเลย โอ้ เด็กก็คืองงเลยเกิดอะไรขึ้นแม่แม่ลุกทำไม ต่างคนต่างถอยแม่ก็คืออุ้มลูกหนีนะคะ ก่อนที่คนในบ้านเนี่ยจะออกมาช่วยดู ส่วนงูก็คือเลื้อยหนีไปแล้ว ซึ่งงูดังกล่าวเนี่ยคืองูลายสอค่ะโชคดีนะ เป็นงูไม่มีพิษ ชอบออกหากินตอนกลางวัน ก็ถือว่าโชคดีแหละที่น้องตัวเล็กเนี่ยไม่ขยับขาตอนงูเลื้อยผ่าน ไม่งั้นก็อาจจะถูกงูกัดก็เป็นได้นะคะ หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยชาวเน็ตก็มาแสดงความห่วงใยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ชื่นชมสัญชาตญาณของความเป็นแม่แหละ เมื่ออยู่ในอันตรายก็รีบคว้าลูกให้ปลอดภัยก่อนทันทีเลยนี่ ก็โชคดีที่เป็นงูไม่มีพิษอะนะ จริงๆต่างจังหวัดอะก็ต้องระวังเรื่องนี้นะ
ใช่
เพราะหลายๆคนชอบออกมาแบบ นอนเล่นหน้าบ้านระเบียงบ้านอะไรแบบเนี้ย
แล้วงูแบบงูตัวดำๆเขาเรียกว่างูสิงนะถ้าจำไม่ผิดนะมันก็จะเป็นงูไม่มีพิษหรอกแต่มันก็ตกใจอ่ะเคยเข้าห้องน้ำส้วมยองบ้านต่างจังหวัดอ่ะเข้าไปแล้วปิดประตูแล้วนั่งแล้วเพิ่งเห็น
ใช่ อย่าบอกนะว่าอยู่ในโถอ่ะ
อยู่หน้าประตู
โอ
อ้ยู่ตรงซอกแล้วเปิดประตูมันอยู่นอนอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วเราไม่ได้สังเกตไงเข้ามาแล้วปิดประตูแล้วนั่งแล้วเฮ้อ
ย เฮ้ย แล้วทำยังไงอ่ะปล่อยไปยังตอนนั้นเราปล่อยของเราออกยัง
ปล่อยไปแล้ว
ว้าย
แล้ว
ปล่อยแล้วลุกกลางคันไม่ได้ด้วยสิ
ไม่ได้ก็ต้องเบาๆมันดับอยู่เบาๆแล้วต้องเปิดประตูแล้วประตูเป็นแบบเนี้ยไอ้ที่
เอ๊ะเออมันจะมีแก๊กๆหน่อยเสียงเฮ้ย
ล็อกประตูอย่างเงี้ย เออ อุ้ย ขนลุก ตอนนี้ต้องระวังด้วยเพราะว่าหน้าฝน งูมันมันหนีความชื้น
แมงสาบเอยงูเอยเข้าบ้านกันสุดๆอ่ะ